สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชมช่องปู่ผ่องย่าพา family นะคะ กับข้าวเย็นนี้นะคะ เอฟ ซี ต้มไก่ ไก่บ้านซั่วเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นจุ่มหมองมันนอนเป็น
น้อยก็เขาต้นสูงเนาะอืมดีแหละมันบ่เกี่ยวหั่น
เขาล่มมาในรถ บ่แม่นเขาตัวนี้มันล่มแล้วมันมันมันละเกาะว่าได้
เอ อ ได้แล้วมันมีขี้หิน เออ พอรถก็ได้
มาเบิ่งนางเอกเฮ็ดหยังนางเอกนางเอกซ่องเฮ็ดหยัง
ปลากินเห็ดหมก
ใส่เสื้อสีแดงงามขนาดอาบน้ำแล้วบ่จ้า
อืม ยังอยู่
สารภาพมา
<laughs> บ่ทันได้อาบเนาะมันหนาว อากาศ เปลี่ยน
สิอาบบ่
อาบอยู่
กี่ตัว
เออ ได้น้ำใหม่ๆมันก็อุ่นอยู่เลยมันหักบ่ปวดขี้งว่ะ
ซื้อเห็ดซื้อจักบาทนี่
ซื้อห้าสิบบาทแต่หนึ่งอีเบไปแกงกันทำไมทีนี้
อืม
ซื้อน้ำให้บันโคกนี่
มกไว้มกหม้อไว้
อืม
แม่มถือเลขก็ซื้อน้ำอุ่นมาให้ยายพาอาบนี่แม่
โอ้ย ใช่น้ำ
พี่น้องมากินทอดตั๊กแตนแล้วค่ะ
นั่นเนี่ย
ตั๊กแตนป้าออนเก็บมาจากข้าว ข้าวที่เกี่ยวเมื่อคืน อร่อยมาก
เฮ็ดให้มันกรอบนี่สิ
เกือบได้เกือบกะละมังเลย
เอาตัวน้ำมันอีกเลย
กินเพลิน
กินแซ่บ แล้วมันเป็นถุง จะมาเคลียร์ไปก็เก็บไปน้ำหน้านี่แหละเคลียร์เขาเป็นด้อมด้อมเขาทำมัน เกี่ยวมาใหม่ๆยังเป็นสังหลัง
โอ้ยบ่เดี๋ยวขางขามเมื่อนี่ขี่มันมึงตัว
อันมีสองเจบ่
เออ นี่นะ
นี่ ก็พื้นอัน เขาล่มมายังสองเจ
โอ้ยแม่คนลงให้แรกให้แรกนะให้อันเกี่ยวแรกเลย
ให้แรงนะ
คุมหมอกันเด้อพี่น้องมันสิเดือกเด้อทุ่มหนึ่งแล้วยังไม่ได้กินข้าวอยู่
เออให้แรกนั่นล่ะ ให้เพิ่ง โอกาสเนี่ยคอยเลาะไปได้ครึ่งหนึ่งคอยเกี่ยวยี่เลาะครึ่ง
ต้มไก่บ้านสัวใส่
เลาะ
อย่าหลาย
ผักแพรว
เลาะ
เลย
หอมๆค่ะบ่ได้กินโดนแล้วขึ้นยาก
เลาะไปเลาะมาแล้วเขามานอนได้แต่คอยก็เอาเลย
อืม
ก็เอาห่วงมาเลยใส่กระสอบ
ให้มันเปื่อยพอประมาณแล้วก็จะเอามาฉีกนะคะ
เกือบ ห่วยเครื่องกระสอบอะไรนี่นี่
เป็นเชฟนะคะ วันนี้ แอดแมนจะเป็นเชฟเอง
คอยก็เลยเอา ไม้ทับไว้อยู่
สัวแซ่บๆ
นั่นแหละมื้อนึงคอยจะไปเกี่ยวแต่เช้าคอยไปนอน
ขัดจอยแล้วมาเลยก็
ขึ้นฮอดพ่อใหญ่พองแล้วบ่เมียพา
ฮะ
ขึ้นฮอดสามีแล้วบ่
โอ้ยก็บ่ละ
แม่นบ่
คิดฮอดอยู่
แม่นอยู่บ่ล่ะ
แล้วบ่อยู่ดีนี่ล่ะ
เดี๋ยวเอาใบมะขามไปใส่หม้อกันเด้อค่ะพี่น้อง
อืม
เอาใส่ใบมะขามอ่อนนะคะ
เราก็จะไปม่วนเนาะ แต่ว่าสังขารมันก็ดีนะไปนำรถโอ้ยเมื่อยอีเบะยอมรับ ไปก็บ่เป็น
แล้ว
แกงที่ที่แซ่บ
พี่น้องเอ้ย ยาพาหิวข้าวแห้ง กินทาล่ะ
อืม
กินทากินก้อนซั่วไก่บัดนี้ กินกับหยังล่ะป้าเนี่ย
แฟน
คือกะสิอิ่มก่อนแล้วจังสิ
อืม
ฮะ
บ่อิ่มละสุกก็กินอีก กินถ่า
เพิ่นบ่ได้กินข้าวเที่ยงเพิ่นเลยหิว
อืม ยำคือมันมันนะ
มันแล้วมันตะกะแตนหรือมันน้ำมันบ่จัก จักหน่อยจังสิพอดี จังสิไปฉีกซั่ว ยังบ่เปื่อยปานใด เบิ่งยาพา กินข้าวกับทอดตะกะแตนนะคะ ตะกะแตนป้าออนเก็บมาจากข้าวนะคะข้าวที่เกี่ยวเนาะ ตามกองข้าวเนี่ยที่เราตากทั้งวันวันนี้นะ ตะกะแตน มันเนาะ
อืมมันมัน
มันมันนัวๆ
มันไข่ขึ้นมาไข่บ่
โอ้ยใส่เสื้อแดงงามค่ะกิเล
<laughs> มันหนาวเนาะ
สดใสมากเลย
อืม
เพิ่นเอาไปสิบ่อาบน้ำเด้อค่ะพี่น้องหนาวแห้งว่าซั่นสะบั้นว่าซั่น
มันมันหนาวซื่อๆเนาะ เป็นหวัดเป็นไอนี่แหละหนาว ใจสิขาด
ต้มน้ำอาบเอา ไปซั่วไก่กัน
มันเปลี่ยนอากาศ
อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะเดี๋ยวไปซั่วไก่กันนะคะเดี๋ยวยาพาจะอิ่มก่อน ทาก็ได้ยายเจะอย่าเพิ่มอิ่มเด้
อืม ขายยังว่าขายกินเด่นนี่คือ อย่างมันก็มันนะ มันเป็นกาบเลยเนี่ย
อืม เรียบร้อยนะคะพร้อมเสิร์ฟนะคะ เอฟ ซี มาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อ นี่หน้าตา ซั่วไก่
มาเด้อพี่น้องเอ้ย ต้มไก่ซั่ว
ใส่ผักหอมแพรว
อืม
เราฉีกนะคะต้มเปื่อยแล้วก็ฉีกนะ เป็นจังไดแซ่บอยู่วะ
แซ่บ กินตีนมันก่อน มันเปื่อย
ป้าอ่อนยังซักผ้าอยู่กินน้ำหลัง กินข้าวบ่พร้อมกันจักเทื่อ
แซ่บหลายปวดตั้งกระแตงกระแซ่บ ช่วย
ยอดอิ่มก่อนบ่
อืม
อ้าว
วางหลุดมือ ต้มไก่บ้าน
หาผ้าแทะ ตีนไก่แซ่บขนาดมันเปื่อยพอดี
อืม อืมเบื่อ
แกงอันนี้ก็จังแซ่บอยู่แกงบอนเหลือน้อยนึง หัวตะกแตนมันไกลๆอยู่ มันมาก อร่อย
โอ้ย ขี้หินเอาอีกก่อน
มีแหงยาวๆ พ่อใหญ่พองกินข้าวกับหยังเนาะพ่อใหญ่พอง
อาจารย์อยู่ไสนี่
หาสิพักแถวเลยหรอมั้งเห็นเห็นคลิปเขาเจ้า บ่แน่ใจนะ เบิ่งแต่แรงเพิ่นยังบ่ได้เบิ่งคลิปเพิ่นอีก อ้ายใหญ่พาเพิ่นแซ่บ
อืม
บ่ได้กินโดนแล้วเนาะไก่เนาะ
ไม่ยัง
ต้มใส่ใบมะขามอ่อน ใส่ผักแพรวบาดนี้เขากันคักเสียดายแต่บ่มีพริกสด ใส่พริกป่น
เออคนยังแซ่บ
กินในตอนมันน่ะสดแต่น้ำแท้
คนหน้าไทยลงก่อน
อืม มันมีหัวใจมันมีอันนั้นมันอยู่ ใส่มัน ตับไตมันซอยใส่น้ำกันเบิด
ตับเด็กกินแล้ว
เดี๋ยวไปเอาหมกเห็ดออกก่อนมันสิไหม้หม้อ
อีวียืนหลับไปเอาบอกให้วีเนี่ยเอา เอาเขามาผิดอะมาซิมดู ตักใส่บวงนี่ละซิม
ซิมซิมมกมกเห็ด
<laughs> มกเห็ดหม้อมกใส่หม้อ ประเดี๋ยวมกใส่ตอง
เอามาซิมมือซื้อปิดไว้บัดนี้
ซิมมึงดูแซ่บบ่ มกเห็ดขาว ใส่ผักอีตู
เป็นจังไดเค็มบ่
แซ่บ
พูดอ่ะแซ่บอีกแล้วบ่
บ่เค็มเลยล่ะ อืม แซ่บอยู่มันหางยังฮ้อน
ย่าพากินข้าวเบตาแซ่บค่ะค่ะ เอฟ ซี เอิ้นและบ่ เอฟ ซี นะเอิ้นและบ่
อืม
เอิ้นแล้ว
เออแล้วโอ้ยฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย <laughs> ฮ้อนหมกเห็ด
เดี๋ยวแอร์จะขอลงมือก่อนนะคะ
มาเด้อมาเด้อบัดนี้หมกเห็ดก็แซ่บ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์
หมกเห็ดสิไปตู
กดติดตามมีกำลังใจให้ช่องปู่ผ่องย่าพา family ด้วยนะคะ
อืมต้มซั่ว
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ